นี่ครับเดี๋ยวส่งให้ครับ
ฝากถ่ายรูปแก้ไว้เยอะนิดนึง บางทีแต้มมันก็ส่งมาดูก็ได้ แต่ลักษิกาไม่เคยมีรูปดีๆส่ง
แล้วถ้าถ่ายแย่ก็เป็นเดี่ยวแล้วแล้วเล่นคู่ใครจะถ่ายให้พี่
คนละทีก็ได้
เดี่ยวอะ
วันนี้ผลการประชุมและจับฉลากแบ่งสายเป็นไงครับ
ก็คิดว่า เหมือนที่เราคิดไว้อยากได้แบบนี้มันก็ออกมาแบบนี้นะเพราะเราพยายามจะหนีฮ่องกง
เจอทีมไหน
ยังไม่อยากเจอฮ่องกงในรอบนี้เพราะว่าแบ่งเป็น3ทีม3 4 4เอาที่1มาแข่งกันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเอาที่1ในรอบนี้ให้ได้นะซึ่งผลการ จับฉลากออกมาเราก็เจออินโดแล้วก็อิหร่าน
ถือว่าหนักไหมครับ
ถือว่าที่หนักก็น่าจะเป็นอินโดเพราะเราเคยเจอกัน เราชนะ5เขาก็เคยชนะเรา4ครั้ง นะถ้าจำไม่ผิดสถิติตัวนี้ นะแต่ก็คิดว่าด้วยนักกีฬาของเราเราน่าจะ เบียดเอาชนะไปได้นะครับด้วยความพร้อมของนักกีฬาด้วย การวางแผนของกัปตันทีมทั้งอะไรเรามองว่าน่าจะผ่านได้ ส่วนอิหร่านผมไม่หนักใจนะครับ
สภาพ สนามความพร้อมของเจ้าภาพเป็นไงบ้างครับ
สนาม ความพร้อมของสนามผมก็ว่า อยู่ในขั้นที่ถือว่าดีนะครับเหมือนกับที่ผมเคยมาดูตอนซีเกมที่เขาจัดครั้งโน้นทั้งพื้นทั้งอะไรทั้งก็โอเค นะฮะไม่น่ามีปัญหาสำหรับนักกีฬาของไทยครับ
เป้าหมายยังจับฉลากมาแล้วยังเป็นเหมือนเดิม
ยังตอนนี้เราต้องแชมป์กลุ่มครับเป้าหมายคือต้องแชมป์กลุ่ม
เป้าหมายต้นคือแชมป์กลุ่มก่อน
ครับ
เป้าหมายสุดท้ายคือ
สุดท้ายก็แชมป์
ของโซน
ครับก็ที่คาดอีกกลุ่มอีกคือวางมันจะมีไทยอันดับหนึ่งแล้วก็มองโกเลียนะครับแล้วก็
อุซเบย์
อุซเบกนะฮะก็เป็นกลุ่ม A B C แล้วก็จับใส่เข้าไปเหมือนแบ่งเป็นถาดเหมือนบอลโลกนะตามลำดับก็จับใส่มาจับเบอร์แรกมันมีกลุ่มนั้นก็มีฮ่องกงมีอินโดมีอะไรอยู่ด้วยเราก็จับได้ อินโดก็เป็นไปตามแผนของเรา แล้วฮ่องกงก็ไปอยู่ในกลุ่ม B ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ความพร้อมหลังจากประชุมเป็นไงฮะ
ก็หลังจากที่เราประชุมจากสายเมื่อเช้านะครับ ก็สายเรา ออกมาแล้วเราวางเป็นทีมวางอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้อยู่สายที่มี3ทีมอยู่แล้วนะครับตาม format ที่เราทราบล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะแล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ ก็มีโชคด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆทีมที่เราอยู่ในสายเราก็มีอินโดแล้วก็อิหร่านอีก2ทีมนะครับ ซึ่งก็เป็นทีมที่ ก็สูสีกับเราแหละนะครับทั้งอินโดเองหรือว่าอิหร่านเราก็ไม่ประมาทอยู่แล้วนะครับ ส่วนฮ่องกงเนี่ยที่เป็นทีมที่มี อันดับโลกอันดับหนึ่งที่เขาแล้วชิงกับเราเมื่อ2ปีแล้วนะครับ ก็ไปอยู่สาย B นะครับ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่สายประมาณนี้ครับ
มองแล้วโอกาสที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม
ก็เราก็มองถึงตรงนั้นอยู่แล้วนะครับจริงๆก่อนมาเราเจอทีมใหม่เราก็ต้องเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็พยายามจะเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้ก่อนอยู่แล้วนะเพื่อเข้าไปเล่นในราวโรบินรอบต่อไปให้ได้ก่อน แล้วก็คงจะมองไปทีละรอบทีละทีม เพราะว่ามันก็เล่นต้องเล่นแต่ละสายเล่นเป็นราวโรบินนะครับ เล่นทุกแมตช์ครับ
นักกีฬาที่จะเดินทาง
ก็
มาเสริม
ตอนนี้นักกีฬาเราก็มีน้องแต้วถึงแล้ว น้องแต้วอยู่กับเราน้องรักนะครับ วันนี้น้องใหม่กำลังเดินทางมาแล้วครับ เดี๋ยวถึงตอนเย็นก็คงมาซ้อมที่สนามเลยนะครับ ส่วนน้อง อีฟพัชรินนะครับ กับน้องเอิร์ธก็เดี๋ยวเดินทางมาพร้อมกันวันจันทร์ครับ เนื่องจากเสร็จภารกิจที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ ที่สวีเดนนะครับ ก็เดินทางมาด้วยกัน ก็คงจะมาพร้อมกันทั้งทีมก่อนที่จะทำการแข่งขันนะครับ คิดว่าเราน่าจะลงแข่งขันวันอังคาร นะครับ เพราะว่าทีมที่ น่าจะเล่นก่อนน่าจะเป็นอินโดน่าจะเจออิหร่านก่อน เพราะว่าตามสายเพราะเรามี3ทีมวันแรกเราน่าจะ ยังไม่ได้ลง ส่วนทีมอื่นก็คงจะเล่นหมดเพราะมี4ทีมทั้ง2สายครับ
สนามเป็นไงบ้างครับได้ ซ้อม
ก็สนามจริงก็เป็น hard court อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเร็วกว่าที่บ้านเราหน่อยด้วยสภาพสนามที่อาจจะเก่ากว่าเมืองทองนะครับ แล้วก็การกระดอนอาจจะมีการเร็วสลับบ้างอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้น้องนักกีฬาก็ปรับตัวได้อยู่แล้ว เพราะว่า คือได้ นักกีฬาเดินทางแข่งอยู่แล้วก็มีการปรับตัวเรื่องสนามเรื่องสภาพอากาศอยู่แล้ว เราก็พยายามดูแลแล้ว นักกีฬาให้พร้อมที่สุดตอนนี้นะครับคือสภาพร่างกายก็สำคัญเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเล่นอีกหลายวันนะครับแล้วก็สภาพอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนชื้นตามภูมิอากาศของมาเลเซียที่ร้อนแบบชื้นๆหน่อยนะครับเหงื่อจะเยอะหน่อยก็ต้องดูแลเรื่องน้ำเรื่องอะไรให้สมบูรณ์ให้ดีทางท่านผู้จัดการทีมทางท่านนายกท่านเลขาสมาคมเองก็ดูแลให้การสนับสนุนทีมอย่างดีครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ